สวัสดีครับ พบกับการรายงานภาวะตลาดทองคำจาก YLG ประจำค่ำของวันที่ สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ภาพรวมการเคลื่อนไหวของราคาทองคำระหว่างวัน ราคาทองคำเปิดตลาดบริเวณ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบสองจุดสองหก ย่อตัวต่ำสุดเพียง หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบจุดเจ็ดสาม ขึ้นไปแตะระดับสูงสุดบริเวณ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบจุดสองหก ปัจจุบันราคาอยู่บริเวณ หนึ่พันหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดจุดเจ็ดหก บวกขึ้นมาประมาณ ห้าจุดเจ็ดหนึ่ง เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ สกุลเงินหยวนของจีนได้รับแรงกดดันอย่างต่อเนื่องในช่วงที่ผ่านมา แม้ธนาคารกลางจีนจะปฏิเสธรายงานข่าวที่ว่าหยวนได้ร่วงหลุดระดับ หนึ่ง เจ็ดจุดศูนย์ศูนย์ หยวนต่อดอลลาร์ลงไป แต่อย่างไรก็ตามแนวโน้มของสกุลเงินหยวนยังคงได้รับแรงกดดันต่อเนื่อง และยังคงมีทิศทางแนวโน้มเป็นลบต่อในปี สองพันสิบเจ็ด ทั้งนี้ทิศทางสกุลเงินหยวนเคยดิ่งลงอย่างรุนแรงในช่วงต้นเดือน ในช่วงเดือนมกราคมของปี สองพันสิบหก จนสร้างความกังวลเรื่องการชะลอตัวของเศรษฐกิจจีน และส่งผลเชิงบวกให้ราคาทองคำปรับตัวขึ้นในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยเช่นกัน ปัจจัยที่ส่งผลกระทบต่อราคาทองคำ ราคาทองคำได้รับปัจจัยบวกเมื่อสวสหรัฐเรียกร้องคว่ำบาตรรัสเซีย อ้างอยู่เบื้องหลังชัยชนะของนายโดนัลด์ทรัมป์ในการเลือกตั้งประธานาธิบดี สมาชิกวุฒิสภาสหรัฐจำนวน สาม คนกล่าวเตือนรัสเซีย และประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินว่ารัสเซียอาจจะถูกคว่ำบาตรเนื่องจากเข้าแทรกแซงการเลือกตั้งประธานาธิบดีของสหรัฐในช่วงเดือนที่ผ่านมา ทั้งนี้สมาชิกวุฒิสภาทั้งสามท่านอ้างการแทรกแซงของรัสเซียโดยให้การสนับสนุน ข้ามพรรคจากฝั่งสมาชิกวุฒิสภา ทางด้านนายโดนัลด์ทรัมป์ได้มีการออกมาปฏิเสธคำกล่าวอ้างดังกล่าว ขณะที่ประธานาธิบดีบารักโอบามากำลังพิจารณาและมีแนวโน้มว่าจะประกาศมาตรการตอบโต้อย่างเร็วที่สุดในพฤหัสนี้ ขณะที่ราคาทองคำได้รับแรงหนุนเมื่อโพลระบุว่าชาวยุโรปเพียง สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ ต้องการถอนตัวออกจาก อี ยู แกลลัปอินเตอร์เนชั่นแนลเปิดเผยผลสำรวจระบุว่าผู้มีสิทธิ์โหวตในฝรั่งเศส เยอรมนี อิตาลี และกรีกมองว่าประเทศของตนเองกำลังดำเนินนโยบายผิดพลาด ขณะที่ยังไม่มีแนวโน้มว่าหลายประเทศในสหภาพยุโรปจะมีการถอนตัวตามอังกฤษ แต่อย่างไรแล้วก็ตาม จำนวนหรือความเห็นของผู้ตอบแบบสอบถามยังคงบ่งชี้และแสดงความไม่พอใจอย่างมาก แกลลัปอินเตอร์เนชั่นแนลได้สำรวจความเห็นของประชาชน หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อยหกสิบเก้า คนทางระบบออนไลน์ ซึ่งมีสัดส่วนของประชาชนส่วนใหญ่สูงกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ โดยโพลระบุว่าผู้มีสิทธิ์ออกเสียงชาวกรีกถึง แปดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ มองว่ากรีกกำลังก้าวไปในทิศทางที่ผิดพลาด ขณะที่ตัวเลขอยู่ที่ระดับ แปดสิบสอง ในฝรั่งเศส เจ็ดสิบเก้า ในอิตาลี และ หกสิบสอง ในเยอรมัน ซึ่งแสดงถึงประชาชนใน อี ยู มีความไม่พึงพอใจในสถานการณ์ดังกล่าวที่ชัดเจนขึ้น อย่างไรแล้วก็ตามราคาทองคำยังได้รับแรงหนุนเมื่อธนาคารกลางยุโรปเผยการให้สินเชื่อภาคเอกชนเพิ่มสูงขึ้นในอัตราสูงสุดในรอบ เจ็ด ปีในเดือนพฤศจิกายน อี ซี บี เปิดเผยว่าการให้สินเชื่อขยายตัวมากสูงขึ้นในอัตราสูงสุดตั้งแต่วิกฤตการเงินโลก ขณะที่ปริมาณเงินหมุนเวียนในระบบเพิ่มขึ้นอย่างไม่คาดคิด ทั้งนี้การให้สินเชื่อแก่ภาคเอกชนปรับตัวเพิ่มขึ้น สองจุดสองเปอร์เซ็นต์ ในเดือนพฤศจิกายน ซึ่งเป็นระดับสูงสุดนับตั้งแต่กลางปี สองพันเก้า และเพิ่มจากระดับ สองจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ในเดือนตุลาคม ประกาศตัวเลขเศรษฐกิจที่สำคัญ สองทุ่มสามสิบนาทีทางฝั่งสหรัฐเปิดเผยจำนวนผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงานประจำสัปดาห์ ครั้งก่อนอยู่ที่ระดับ สองแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน ราย ครั้งนี้คาดการณ์อยู่ที่ระดับ สองแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพัน ราย ห้าทุ่มคืนนี้ทางฝั่งสหรัฐเปิดเผยตัวเลขสต็อกน้ำมันดิบ ครั้งก่อนบวก สองจุดสาม ล้านบาร์เรล ครั้งนี้คาดการณ์ติดลบ หนึ่งจุดสาม ล้านบาร์เรล สรุปการลงทุน YLG ประเมินแนวรับโดยให้แนวรับระดับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบสอง หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบหก แนวต้านประเมินไว้บริเวณ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบสอง หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบสี่ และ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด สำหรับกลยุทธ์การลงทุน หากรับความเสี่ยงได้อาจจะรอการอ่อนตัวลงมาของราคา พิจารณาเข้าซื้อหากไม่หลุดโซนแนวรับระดับ หนึ่พันหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ หากหลุดอาจจะชะลอออกไปและรอดูการตั้งฐานเหนือแนวรับบริเวณ หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบสอง ขณะที่หากราคาขยับขึ้น นักลงทุนที่มีการถือครองทองคำไว้อาจจะทยอยแบ่งทองคำออกขายเพื่อลดความเสี่ยง ทั้งนี้ในระยะสั้นอาจจะพิจารณาถึงราคาทองคำที่มีการแกว่งตัวในกรอบแคบ ปริมาณการซื้อขายที่เบาบางเนื่องจากเข้าสู่ช่วงวันหยุดยาวของเทศกาลปีใหม่ วันนี้ทาง YLG ขอจบการรายงานภาวะตลาดเพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ